มุมเนี้ยโรคจิตแน่ๆตาวาโรดแบบโอ้โห เนี้ยครับทำทับ เนี้ย ตาวาโรดแบบโอ้โห เนี้ยครับทำทับ
อย่านะ แกจะทำอะไร แกกล้าดียังไง ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต
เนี้ย
อย่านะ แกจะทำอะไร แกกล้าดียังไง ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต
ตายซะ
หายใจไม่ออก
อ้าวจริงเหรอ
เนี้ย
ตายซะ
มุมเนี้ยโรคจิตแน่ๆชัวร์
ตายซะ
หายใจไม่ออก
อ้าวจริงเหรอ
แกสิกระจอกจน เรื่องบนเตียงก็ไม่เอาไหน